อ่ะคุณผู้ชมครับไปดูมารศาสนากันหน่อยนะฮะมีข่าวออกมาคราวนี้
ค่ะ
พระแล้วก็ ลูกวัดทั้งหมดนะฮะ
เจ้าอาวาสด้วย
เจ้าอาวาสด้วยนะครับ
เออ
เสพยาบ้ากันทั้งวัดนะครับท้ายที่สุดชาวบ้านร้องเรียนไประบุว่าวัดนี้เป็นแหล่งซ่องสุมเสพยาเสพติดมั่วสีกาค้ายาบ้าให้กับวัยรุ่นในชุมชนแบบนี้ตำรวจก็ต้องลุยจับสึกทั้งหมดแล้วครับ เมื่อวานนี้นะครับที่จังหวัดอำนาจเจริญ ทางเจ้าหน้าที่ปกครองแล้วก็ทางตำรวจนะครับ ก็บุกเข้าไปค้นนะครับยัง วัดนะครับที่อยู่ที่ จังหวัดอำนาจเจริญหลังจากชาวบ้านร้องเข้าไป
อืม
ก็ไปพบพระครูทองคำมโนรีอายุห้าสิบสองปีนะครับเป็นเจ้าอาวาสนะครับ
วัดโพศิลาในตำบลโนนโพนะคะ
ใช่ครับคือตอนที่ไปเนี่ย แกกำลังเพิ่งจะเสพยาบ้าไปหนึ่งชุด แล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่หลังกุฏิ ตำรวจก็ค้นใหญ่เลยท้ายที่สุดก็ไปนิมนต์มาตรวจค้นดูก็เจอจริงๆฮะอุปกรณ์หนึ่งชุดมีถุงยางอนามัยยังไม่ใช้อีกสามอัน ยาบำรุงร่างกายตราพญานาคอีกสามขวด ตัวพระครูทองคำก็รับสารภาพบอกว่าเพิ่งจะเสพเสร็จไปเองโยมเนี่ย ตำรวจก็เลยทำการตรวจปัสสาวะของเจ้าอาวาสก็เจอ แล้วก็ไปค้นกุฏิอีกทั้งหมดหกหลังนิมนต์พระลูกวัดมาหมดอีกแปดรูป ตรวจเจอหมดทั้งแปดรูปครับแล้วก็มีวัยรุ่นอยู่ในวัดอีกสองคนตรวจปัสสาวะเจอสีม่วงหมดทั้งวัดนะฮะ แล้วยังไงต่อตำรวจก็เลย นิมนต์ไปจับสึกทั้งวัดยกวัดนะฮะก็ดีวัดนี้ก็จะได้ไม่มีพระนะฮะทางจังหวัดก็คงจะต้องหาพระมาใหม่นะครับมาประจำการใหม่ นะฮะ แม่ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ค่ะ
เป็นทั้งวัดจริงๆ
เออ ทั้งวัดเลย แล้วประชาชนจะเอาอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจละในหมู่บ้านนะคะ
แต่วัดดีๆเขามีเยอะพระสงฆ์ดีๆก็มีเยอะคุณผู้ชมก็ดูถ้าเจอแบบนี้ก็แจ้งเข้าไป
อืม แก่นธรรม บอกแล้วว่าต้องดูที่แก่นธรรม แก่นธรรมยังอยู่นะคะ